เร็ว เข้ามาแล้วแชร์ อยากเห็นสตาร์ทกันเหรอทุกคน
เห็น
ดาราหนุ่มหนู
ถ้าสตาร์ทเข้าไปนี่2,000เลยนะ
Thank you so much ค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์นะคะคือรัฐบาลไทยอ่ะหนูจะให้จบวันนี้เลยเนาะเพราะว่า แข็งแรงใช่ไหมขอบคุณค่ะสวัสดีพี่อาคมด้วยนะคะ คือ ที่จะให้แนวทางรัฐบาลไทยจบในไลฟ์วันนี้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้แนวทางรัฐบาลไทยออกแล้วนะแล้วก็ขอโทษทีที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มาลงคือมันไม่ถ้ามันไม่ฝันมันไม่ได้เลขมาหนูก็ไม่รู้จะเอาเลขอะไรมาบอกแม่เข้าใจไหมแต่พอมันได้มาแล้วก็เดี๋ยวจะบอกเลยนะคะเดี๋ยวจะลงให้เลยนะคะสวัสดีคุณเคนเคนคิดถึงจังเลย ทำหมันด้วยนี่เจ็บสุดยอดเลยของหนูผ่าคลอดทำหมันตัดไส้ติ่ง3อย่างอะหนูเปิดให้เข้ากลุ่ม ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1ให้หนูก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเปิดให้เข้ากลุ่มสัก10 นาทีนะ อุ๊ยอย่าว่านั้นสินะเดี๋ยวว่าอยากเห็นนอนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้เห็นนอน เดี๋ยวจะให้เห็นนอนนะ ป้ากำลังอุ้มอยู่เดี๋ยวให้เห็นครับ ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1ขึ้นมาให้หนูนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1ขึ้นมาให้หนูนะเดี๋ยวหนูเปิดให้เข้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้านะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวหนูจะเปิดให้เข้ากลุ่มแต่วันนี้หนูเปิดให้เข้าราคาเบาเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์เลยตั้งแต่วันที่ อุ้ยหลายวันแล้วเนาะเพราะว่าตั้งแต่ผ่าคลอดมาก็คือไม่ได้ไลฟ์สดเลยอะแม่ ตั้งแต่หนูผ่าคลอดมาหนูไม่ได้ไลฟ์สดเลยแล้วก็ทุกคนรอเลขฝันกันมากๆเลยแต่เดี๋ยวลงให้เลย ทันทีนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพรุ่งนี้เราต้องรวยรัฐบาลไทยเท่านั้นแม่ไม่มีคำอื่น คำใดพรุ่งนี้รัฐบาลไทย 4 โมงเย็นกรีดพร้อมกันอ่ะ คนกดเลข1มาแล้วเข้ากลุ่ม แม่หนึ่งน้องหนักเท่าไหร่ตอนน้องคลอดอะค่ะตอนน้องคลอดน้องหนัก2,000เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงน้ำหนักให้แต่ว่าหนูไม่สะดวกแจ้งเวลาเกิดน้องนะเพราะว่า ค่อนข้างมีความเชื่อตรงนี้เลยไม่ได้บอกเวลาเกิดครับ ดูสภาพก่อนพี่บีจ๋าหน้าสดยิ่งกว่าปลาในตลาด สดกว่าปลาในตลาดเพราะว่าว่ายอยู่ในน้ำเพราะหนูคือปลากระโฮ
เพิ่งกินอ๋อเพิ่งกินมา
ไม่บวมเลยแหละหนูอะไม่บวมเลย เลขฝันจะลงให้เลยวันนี้เราจบรัฐบาลไทยพรุ่งนี้รอลุ้นพร้อมกันแล้วก็ 4 โมงเย็นมากรีดพร้อมกันที่หน้าไลฟ์สดโอเคเนาะสวยอยู่นะอย่าว่า พี่สุภัตตาอย่าว่า สภาพต้องใช้คำนี้ ต้องพิมพ์คำว่าสภาพมากกว่าคำว่าสวยอยู่นะ เท่าไหร่คะ ได้กลับบ้านยังจ๊ะพี่เบียร์จริงๆอะหนูได้กลับ วันหลายวันแล้วแหละแต่ว่าหนูยังแบบยังมีความเจ็บแผลอยู่เพราะหนูผ่าคลอดทำหมันตัดไส้ติ่งหลายอย่างอะเนาะก็เลย ขอแบบให้ตัวเองแบบฟื้นร่างกายดีๆก่อนก็เลยยังไม่ได้กลับพรุ่งนี้แหละค่ะจะได้กลับบ้าน เดี๋ยวให้ดูคุณชายรอในขณะที่รอระบบให้ดูคุณชายรอ ป้าป้าเอาหลานมาโชว์หน่อย ออกกล้องได้ไหมกลัวซ้ำกับใครหรือเปล่า
ใคร
นี่ครับน้องชะตาครับผม นี่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ผมชื่อชะตาครับ
ไม่ดู
แม่แม่ยายยายแม่แม่ยายยายคร
เอาเรียนตาก่อนเร็วั
บ
เอาเรียนตา
แม่แม่ยายยายนะนะพี่พี่ป้าป้าลุงลุงสวัสดีครับ ผมชื่อชะตาครับ โอ้
ไหนยิ้มหวานยิ้มหวาน
ใครที่ระบบไม่ดูดโอนเงินแล้วส่งสลิปมาในแชทเพจเลยค่ะ
ยิ้มหวานกันเร็ว
ใครที่ระบบไม่ดูดโอนเงินแล้วส่งสลิปมาในแชทเพจเลย ใครที่ระบบไม่ดูดนะโอนเงินแล้วส่งสลิปมาในแชทเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินดึงให้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ดู โอ้
ตื่นก่อน
ย อะตื่นก่อนเร็วตื่นก่อนครับ
ตัด
ตื่นก่อนครับ
ตื่นก่อนเร็ว
ตื่นก่อนครับ
เลือนตาก่อนเร็ว
น่าชังมาก สวัสดีครับน้องสตาร์ทกันเต็มเลย <laughs> จมูกนำเลยลูกจมูกได้หนูนะคะ จมูกหนูธรรมชาติเพราะว่าของแท้นะคะเพราะหมอบอกว่าเป็นซี่โครงแท้ไม่มีซิลิโคนจ้ะอย่ามาบูลลี่ค่ะขอโทษค่ะนี่ใช้ซี่โครง
อ้าปากรอเลย
มันก็ไม่ร้องด้วย
ไม่โล่งเลยเนี่ย
น่าชังมากครับขอบคุณค่ะหลับปุ๋ยจะบอกว่า
เอาตื่นก่อนเร็วเนี่ยเขารอดูแล้ว
ไม่งอแงเลย
เร็ว
ไอ้นี่
แขกแกมกระตาแกมมายิ้ม
เอาเนี่ยมันไม่ถนัดโดนอีกกูร้องไห้อีก
อ่ะตื่นตื่นอ่ะตื่นลืมตาก่อนเร็ว
อะตื่นก่อนครับอายิ้มหวานก่อนเร็วอายิ้มหวานทำไงนะ อาชาตายิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวาน
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานก่อนจ้า ยิ้มหวานก่อนจ้า ขโมยหอม งวดที่แล้วหวยออกอะไรรัฐบาลไทย
700 เห็นมันข้างล่าง นั่นแหละ ต้องเอาอะไรให้มัน
บาทเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ทำบุญกันด้วยนะคะพรุ่งนี้จะได้ทำบุญกันด้วย51โอ้หนูลืมพี่สุภตาหนูลืม พรุ่งนี้จะได้ทำบุญกันด้วยไม่ตื่นครับจะนอนใช่ไม่ตื่นปากกระจับปากมันหนู ปากมันหนูได้ปากได้คางหนู นะคะใครถูกหวยแล้วก็แบ่งเงินไปทำบุญนะคะใครถูกหวยก็แบ่งเงินไปทำบุญกันนะ แม่ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้ แม่ว่ามีอะไร รัฐบาลไทยพรุ่งนี้ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568รอ ใครเห็นเลขฝันแล้วยกมือ ใครเห็นเลขฝันแล้วยกมือ เห็นไหมคนออกจากไลฟ์สดหนูไปเยอะมากเพราะว่าเขาเห็นเลขฝันกันแล้ว หนูมีเงินในบัญชี80 บาทได้ไหมคะไม่รับค่ะแม่99 บาทมึงไม่เข้ากูหูมึงมาต่อกูเหลือ80ไม่ใช่หมูจ้ะลูกไม่อย่าเพิ่งเข้าค่ะถ้าเหลือ80 บาทเก็บไปแดกก่อนอย่าเพิ่งเข้ากลุ่ม ใครเห็นเลขฝันแล้วยกมือแล้วก็ จุไว้แล้วทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้เลยทำอย่างนี้เลย ออกจากโรงพยาบาลวันพรุ่งนี้ค่ะ เห็นแล้วโอเค เห็นแล้วโอเค แนวทางให้ครบหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยลงให้ครบทุกชุดไม่มีกลุ่มฟรีไม่มีกลุ่มฟรีไม่มีเว็บพนันไม่มีบ้านหวยไม่มีกลุ่มฟรีไม่มีเว็บพนันไม่มีบ้านหวยสีมงคลวันพรุ่งนี้คือสีน้ำตาลและสีม่วงค่ะสีมงคลวันพรุ่งนี้คือสีน้ำตาลและสีม่วงสีมงคลวันพรุ่งนี้คือสีน้ำตาลและสีม่วงค่ะใครหาน้ำตาลไม่ได้ให้ใส่แดงเข้มแดงเลือดหมูค่ะ ใครหาน้ำตาลไม่ได้ให้ใส่แดงเข้มหรือแดงเลือดหมู เห็นแล้วหมกไว้หมกไว้คุณฟ้าสวัสดีค่ะ ใครยังไม่ได้เข้ารีบเลยค่ะผอพึ่ง99ราคา99 บาทแม่หุ้นแตกทุกวันฮานอยแตกทุกวันลาวเข้าเกือบทุกงวด ต้องบอกแบบนี้ แล้ว99 บาทแลกกับแนวทาง ได้ร่วมทำบุญด้วยได้ทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาด้วยใครจะร่วมทำจัดเลย ใครอยากเข้าจัดเลยผอพึ่ง99ถ้ายังไม่เห็นแปลว่าอยู่ในกลุ่มปลอมนะเพราะว่าลงไปแล้วถ้าคนที่บอกว่ายังไม่เห็นแปลว่าอยู่ในกลุ่มปลอมหรือกลุ่มที่เพิ่งเข้าใหม่เมื่อกี้ กลุ่มที่เพิ่งเข้าใหม่เมื่อกี้เอ็มก็รันแล้วนี่เนาะ ถ้าลูกค้าบอกว่ายังไม่เห็นแปลว่าอยู่ในกลุ่มปลอมนะคะไม่รับผิดชอบนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะ อยู่ในกลุ่มปลอมนะพิรดาไม่เกี่ยวนะถ้าบอกว่ายังไม่เห็นเพราะว่าลงทุกกลุ่มแล้วค่ะ นอกจากว่าคนที่เพิ่งเอฟมาแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่ม น้ำตาลม่วงค่ะคุณกระเจี๊ยบน้ำตาลม่วง มีใครยังไม่ทันไหมมีใครยังไม่ทันไหมเผาพึ่ง99นะใครยังไม่ทันรีบนะ99 บาทนะ ฟังหนูนะ500คน รัฐบาลไทยวันพรุ่งนี้16 กุมภาพันธ์ 2568 ใครที่เป็นสายวิ่ง เลขฝันอะไรคะไม่บอกค่ะเรื่องของหนูไม่เสือกนะห้ามเสือกเสือกได้เฉพาะคนในกลุ่มถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มห้ามเสือก ไม่ได้เลยเราห้ามเสือกนะ รอดึงเข้ากลุ่มได้เลยค่ะ ฟังหนูนะ ฟังหนูนะทุกคน รัฐบาลไทยพรุ่งนี้ถ้าคนที่จะเล่นวิ่ง หรือเล่นลูดจะเล่นวิ่งหรือจะเล่นลูด ให้วิ่งที่7ลูดที่7พรุ่งนี้ใครจะเล่นวิ่งหรือจะเล่นลูดนะให้วิ่งที่7ลูดที่7จบเลย แม่พลังเยอะจังไม่ได้ไลฟ์หลายวันดีดเอาพูดจริง พูดจริง ดีดเหงา เศร้าซึม จะเป็นซึมเศร้าแล้วทุกวันเนี้ยอยู่โรงพยาบาลอะไม่เจอหน้าใครอะ มองไปเจอแต่ยีเตือน เจอแต่ผัวอย่างเงี้ย ถ้ามีผัว 3-4 คนมันก็คะกันไปใช่ไหม จะได้รู้ครับขอบคุณครับ หนูอ่ะไม่หนูแจ้งตลอดว่าหนูไม่มีบ้านหวยไม่มีบัญชีอื่นนะหนูมีบัญชีเดียว